มันก็จะกินตัวหน้าเข้าไปนะคะนี่ค่ะ ก็มันจะคล้ายกับเจ้าสิงโตนะคะ แล้วก็เจ้าจระเข้นั่นเอง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปกินพวกเดียวกันนะคะ เพราะว่า เลเวลยังไม่พอที่จะแบบว่าไปกินพวกเดียวกันได้นะคะ สวัสดีค่ะยูก็พบกับนิวเช่นเคยนะคะใน AVA Game นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม Rodeo Stampede อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน part ที่ เก้า แล้วนะคะ มาถึง part ที่ เก้า แล้วนั่นเอง ก็ครั้งนี้เนี่ยนิวได้ทำการ เปิดฟาร์มใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือฟาร์มของเจ้าเสือตัวนี้นี่เองนะคะ โอ้หน้าบึ้งเชียวเพราะไม่ได้เอาฟาร์ม โอเคค่ะ ก็ อันฟาร์มใหม่ที่นิวเปิดขึ้นมาก็คือฟาร์มเสือนั่นเองนะคะ เจ้า tiger ของเรานั่นเองนะคะ โอเคก็วันนี้เนี่ยนิวจะมาทำการเอ่อจับเขาเรียกว่าไม่จับสิเขาเรียกว่ามาทำการเอ่อบอก skill ของเจ้าเสือนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ มาบอกว่าภารกิจบอสนะคะ ทำยังไงนะคะ เพราะว่ามีน้องๆบางคนถามเข้ามาว่าภารกิจบอสทำยังไงนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากได้ไอ้ตัวบอสมาครอบครองนั่นเองนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวบอสเนี่ยมันได้มายากมากๆเลย เออ โอเคค่ะ เดี๋ยวนิวเนี่ยจะพาเจ้าเสือเนี่ยไปวิ่งก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะจับเสือได้อีกไหมนั่นเอง ไปไปกันเลย อ่ะ เดี๋ยวขอใช้เจ้าเสือนี่แหละค่ะนำไปเลยนะคะ Let's go เอ้ยทำไมเป็นม้าทำไมเป็นยีราฟอ่ะ อ๋อลืมกด <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ ลืมกดเป็นเอ่อกรงเสือนะคะ แหมเจ้ายีราฟนำมาเชียร์ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้เสืออีกตัวหนึ่งไหมนะคะ ในการหาเสือนะคะ ก็อย่างเริ่มเริ่มเปิดฟาร์มใหม่นะคะ อ่าพอเราเข้ามาในโหมด ในโหมดล่าสัตว์แล้วใช่ไหมคะอ่าเราเนี่ยก็จะเจอกับเจ้าเสือในระยะทางประมาณ สี่พัน เมตรนะคะอ่าแต่ถ้าเกิดครั้งแรกเราจับได้แล้วแต่เราไปชน ตัวอยู่ข้างหน้าหรือไปชนหินชนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ครั้งที่สองเนี่ยมันก็จะล่นระยะทางมาเหลือประมาณ สามพัน เมตรนะคะ นี่เจอเสือแล้วค่ะ มันก็จะกินตัวหน้าเข้าไปนะคะนี่ค่ะ ก็มันจะคล้ายกับเจ้าสิงโตนะคะ แล้วก็เจ้าจระเข้นั่นเอง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปกินพวกเดียวกันนะคะ เพราะว่า เลเวลยังไม่พอที่จะแบบว่าไปกินพวกเดียวกันได้นะคะ เราต้องทำการอัพฟาร์มขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่บอกขั้นต้นนะคะ ว่าถ้าเกิดเราจะจับเจ้าเสือในครั้งแรกนะคะ ในระยะทาง สี่พัน เมตรนะคะ มันถึงจะเจอนะคะ แต่ถ้าเรายังจับไม่ได้อีก มันก็จะล่นมาเหลือ สองพัน เมตรนะคะอ่า โอเคค่ะ จับไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ย อ่า เดี๋ยวใช้เหรียญสักหน่อย อ้าว โอ้ อะไรเนี่ย Secret Animal after you complete โอเค ไป ตอนนี้พาเจ้ายีราฟมาทัวร์แดน jungle นะคะ เพราะปกติยีราฟอยู่ในสวรรณา <laughs> ระวังเจ้าจระเข้ด้วยนะคะ มันจะงับเอานะคะ หมูป่านี่สามารถขี่ได้เรื่อยๆนะคะ มันจะไม่สะบัดเราทิ้งนะคะ แต่มันจะกระโดดดึ้ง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 นะคะ แต่เราขี่มันได้เรื่อยๆ อ่า นี่อ้าย What the fuck? <laughs> โผล่มาจากไหนเนี่ย อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ อ่า แล้ว เฮ้ย วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้เสืออีกตัวไหม ดู ดูความหวังแล้วริบหรี่เหลือเกิน ไปนะคะ เอ้ย ว้า หลบได้ <laughs> หัวเราะสะใจมาก ตุ่ม โอ้ กระเด็น อ่า เนี่ย นิวได้อัพฟาร์มกอริลลานะคะ มันเลยมีพละกำลังขึ้นนะคะ เวลาเราแบบ เนี่ย ระยะรัศมีในการกระโดดนะคะ มันจะฟุ้งกว่าเดิมนะคะ ทำให้สัตว์เนี่ยกระจายกระเด็นกระดอนไปไกลกว่าเดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจับเสือก่อน จับเสือ จับเสือ เฮ้ย โอ้ย ไม่แน่ใจว่าเสือมันกินแรดได้ไหมอ่ะ อ้าว แต่จระเข้กินเสือได้ โอ้โห เพราะว่า เออ เลเวลเรายัง ยังไม่พอนะ เลเวลของเสือเรามัน จ้ะ ขอบคุณเจ้ายีราฟที่โยนข้ามาให้จระเข้กิน เออ อ่ะ มาลองกันอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะได้เสือไหมนะคะ ความพยายามไม่ลดละนะคะ ชวบ ปั๊บ นี่ อ่ะ เราต้องไปสู่ระยะทาง เราต้องไปลึกๆนะคะ มันอาจจะเจอก็ได้ไป ขอใช้สมาธินิดนึงนะคะ <laughs> ไป อุ๊ย โอ้ย โอ้ย วันนี้มือตกมากเลยนะคะ แบบ ไม่ใจอ่ะ ไม่ใจอ่ะ วันนี้มือฉันเป็นอะไร รู้สึกว่าวันนี้ตัวเองไม่เซียนเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันต้องจับเจ้าเสือให้ได้อีกตัวหนึ่ง อุ๊ย อ่า ป๊าบ เจอเสือแล้วนะคะ จัดไป งำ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 เอ้ย อุ้ย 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 โอ้ย ใช้เหรียญนะคะ ไม่กล้ากินแรดอะ ว้า <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออีกสักตาหนึ่งนะคะ ไป ป๊าบ เฮ้ย โอ้ วันนี้จะไม่มีสัตว์อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยจระเข้ อุ๊ย อ๋อเมื่อกี้ฮิปโปเราได้แล้วเนาะ นึกว่าตัวใหม่ ว้า เฮ้ย ปับ นั่นไง โอ้โห อ่า นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ เจ็ด more mission until boss mission นะคะ คือมันบอกเราแล้วนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยทำอีกจิตอีกเจ็ด mission นะคะ คุณจะได้ mission boss นั่นเองนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันในการเล่น เพราะว่าวันนี้มือตกมากเลยค่ะ ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ โอเค มา กลับไปที่ zoo กันนะคะ อ่า มาที่ zoo คือสวนสัตว์ของเรานะคะ เดี๋ยวนิวขอมาอธิบายในการหาล่าบอสกันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อย่างที่ขึ้นเมื่อกี้ที่นิวบอกนะคะ ว่ามันบอกมันบอกว่าอีกเจ็ด mission นะคะ คุณจะได้ mission บอสขึ้นมานะคะ แล้วทุกคนเนี่ยมีน้องๆบางคนมาถามกันนะคะว่า mission บอสทำยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวจะมาบอกนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่ map นะคะ ตรงนี้ค่ะปุ่มสีฟ้านะคะ อ่า แล้วก็ให้เราดูตรงช่องสี่เหลี่ยมสองช่องนี้นะคะ อ่า คือตอนนี้เนี่ยนิวอ่ะมันเขียนข้างบนช่องบนว่า complete four more mission นะคะ คือบอกว่าคุณต้องทำสี่ mission เนี้ยให้หมดนะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไปด่านนี้ค่ะ ด่าน jungle อันด่านสุดท้ายของ jungle นะคะ ถ้าเกิดคุณทำสี่ mission นี้สำเร็จ คุณก็จะไปด่านสุดท้ายของ jungle นั่นเอง โอเค ส่วนอ่าอันที่เป็นสี่เหลี่ยมช่องล่างเราไม่ต้องไปดูนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำการล่าหาบอสเนี่ย ให้เราดูช่อง mission การสำเร็จ mission ก็พอนะคะ โอเค ก็เมื่อกี้อย่างที่มันบอกว่าอีกเจ็ด mission นิวจะได้ mission บอส จะดูยังไงนะคะ ก็ให้เรากดอ่าเดี๋ยวขอ back กลับไปก่อนนะคะ ให้เราเนี่ยไปที่คำว่าเมนูนะคะ ไปที่คำว่าเมนูเสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่า mission นะคะอ่าเห็นคำว่า mission ใช่ไหมคะ มันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยทำ mission อะไรบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเราทำตามนี้อ่าโอเคสำเร็จเราก็จะได้มา mission หนึ่งก็สะสม mission ไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะอ่าอย่างอันนี้อันแรกนะคะ มันให้ขี่อะไรเนี่ย rhino ให้ขี่แรดสองตัวนะคะ ให้ขี่แรดสองตัวในโหมด jungle นะคะ เราก็ทำตาม mission ที่มันบอก โอเค แต่ถ้าเกิดเรา mission เนี่ยไม่ได้ทำแค่ สิบ mission ยี่สิบ mission นะคะ ทำเป็น สามสิบถึงห้าสิบ mission นะคะ ถึงจะได้ไปเจอกับบอสนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าอ่า mission เอ้ยไม่ใช่สิ mission บอสเนี่ยมันจะมีขึ้นมาหรือยังยังไงนะคะ มันจะขึ้นเป็นแถบสีม่วงๆนะคะ ม่วงๆแล้วก็จะเขียนว่า Temo อ่า ยู เอฟ จี นะคะ เป็นแถบสีม่วงแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ อันนั้นแหละค่ะคืออ่าภารกิจบอสนะคะ ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นแถบอย่างที่เห็นนะคะ นั่นแหละค่ะคือกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีภารกิจบอสให้ทำนะคะ ถ้าเกิดเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ตัวบอสมานั่นเองนะคะอ่า โอเค ถ้าเกิดน้องๆหรือเพื่อนๆยังไม่เข้าใจนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามนิวเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เนี่ยนิวขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นการตามล่าหาภารกิจบอสหรือเปล่านั้นก็ต้องมาคอยติดตามกันนะคะ โอเค ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะคะ ยังไงก็กด subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามนะคะพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรก็มาติดตามเนาะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย